โอ้สู้ใหญ่สู้ใหญ่โอ้พ่อได้แล้วพ่อได้แล้ว
ตะวันได้3 ลูก
ตะวันได้3 ลูกโห
5 6 7 8โอ้น้องตะวันได้เยอะ14 15 16
เย้
คราวนี้ไม่แข่งกันนะคะคราวนี้ น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ กด
ไปน้องตะวันจะพามาเล่นเกมนะ ไปดูเปิดดูซิเป็นเกมอะไร เปิดเลย
อันนี้ใส่ลูก
เปิดเลย ว้าวมีอะไรมีอะไร ว้าว เทเลยปึ๊บ
แล้วตรงนี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวแข่งกัน4ตัวนะ
มาดูว่าใครจะได้ลูกบอลเข้ามาฝั่งของตัวเอง
1
อ้าว
มาก
2
เร็ว
ที่สุดนะ
3
อ้าวแย่งแย่งแย่งโอ้สู้ใหญ่สู้ใหญ่โอ้พ่อได้แล้วพ่อได้แล้ว
ตะวันได้3 ลูก
ตะวันได้3ลูกโห
5 6 7 8โอ้น้องตะวันได้เยอะจัง
ไหนไหนฝั่งน้องตะวันโอ้ตะวันได้เยอะเต็มถาดแล้ว โอ้
เหลืออีก
อีกลูกนึงเอาแย่งกัน
1 ลูกใครจะได้
แย่งกัน หมดแล้ว
เรามาดูของแต่ละคนกัน
เรามาดูของแต่ละคนกัน
ของแม่ได้ 4
อันนี้ได้4ลูก โอ้ของพ่อก็ได้เยอะ
แม่ได้5
ของน้องตะวันน่ะ
6 1
น้องตะวันก็ได้เยอะ
7 8 9อู้ของแม่เยอะอยู่นะ
น้องตะวันนับสิของน้องตะวันได้กี่เม็ด
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
โอ้ ของพี่มิว
1 2 3 4
5
5 6 7 8
9แล้วมีอีกแล้วมีอีกแล้วมีอีก
9 10
11 เอาตัวสีแดงของแม่
11
ของแม่จ๋า
จ๋า
1
1
2
3
3
4
4 5
5
6 7 8
ของพ่อจ๋า
เยอะอยู่นะ
พ่อจ๋าก็ได้เยอะนับให้พ่อจ๋าหน่อยตะวันนับให้พ่อจ๋า
1 2 3 4 5 6 7 8 9
โอ้ไหลออกมาเรื่อยๆเลยอ่ะ
10
พ่อจ๋าเก่งอ่ะ
11 12 13
<laughs>
14 5 6พ่อจ๋าผู้ชนะ
เออ เออเอาอีกเกมนึงอีกเกมนึง
เดี๋ยวน้องจะว่าขอเปลี่ยนสีบ้าง
เปลี่ยนสีบ้างเอาเลือกสีเลือกสี
เลือกสีเลือกเอาสีอะไร
เลือกเอาสีอะไร
สีแดง
สีแดง
สีแดงของแม่จ๋า
โอ
อย่างกับเตาแก๊ส
้ เนาะ
1
หนึ่งสองสามเริ่มเลย
2
เอาไม่มีใครเล่นให้แม่จ๋าเลยรอบนี้เอาแย่งแย่งแย่งเอาเร็วน้องตะวันเร็วไม่เป็นไรน้องตะวันเล่นของตัวเองเลยเดี๋ยวให้พ่อเล่นให้แม่จ๋า เอ้ยเอ้ย
โอ๊ยของหนูไม่ได้สักอันเลย
เอาสีแดงไม่เก่งเลยเอาแย่งกันใหญ่แย่งกันใหญ่ โอ้ของน้องตะวันได้เยอะยัง
ได้แล้ว
โอ้เอาเร็วเร็ว
เหลืออีก3 ลูกสุดท้าย
เหลืออีกสามลูกเอาแย่งกันกิน อึบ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  อึบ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  โอ้
พ่อผมไม่ได้เยอะๆเอา
โอ้เอาน้องตะวันได้แล้วเอาหมดยังเลยอีกลูกนึง ว้าว
อ่ะนับของน้องตะวันก่อนเลย
หมดแล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มี11 12 12
โอ้น้องตะวันได้ 12 อ่ะของพี่มิว
ต่อไปตาของพี่มิวนะ หนึ่ง สอง สาม
3 4
ห้า
5 6
หก
7
เจ็ด
8
แปด เก้า
9 10
10 11 12 13 14 15 16 17 18ของแม่จ๋า
<laughs>
18อ่ะ โอ้พี่มิวได้18
ของแม่จ๋าหนึ่ง
2
สาม
3 4 5
โอ
ของแม่จ๋าโอ้ยเยอะอยู่นะ
้
1 2 3 4 5 6 8
มีอะไรไหม
9 10 11
ของพ่อจ๋าได้11เท่ากับน้องตะวันเลย โอ
พี่มิว้ได้ 18
รอบนี้พี่มิวชนะตบมือให้พี่มิวหน่อย
อ่ะเปลี่ยนได้เอาอีกเกมหนึ่งไหมหรือว่าพอแล้ว
เอาอีกเกมหนึ่ง
มาถ่ายหน่อยแม่เจ้าจ๋าจะไปเล่น
2 3 เริ่ม เย้ได้อีก2 3 4
ตอนนี้ทำไมกดเร็วจัง เฮ้ยสนุกอ่ะเอ้ย อ๋อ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 อยู่ลูกเดียวออกมา
ภาษาลูกสุดท้าย สุดท้ายได้
แย่งกันแล้วเฮ้ย มันน่ะ
นับแม่จ๋าก่อน
นับแม่จ๋าก่อนนะ
1 2 3 4 5 6 7อาจจะไปที่นี่
อ่ะต่อไปอันนี้ของพ่อจ๋า
เอาทำไมมันหลุดมาอ๋อของแม่ นับของพ่อจ๋าก่อน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ต่อไปของพี่ โอเคนะเดี๋ยวพี่นับก่อน
โอ้น้องได้เยอะรอบนี้
หนึ่ง
1
สองสามสี่
2 3 4 5
ห้าหก
6
เจ็ด
7 8
แปด
9
เก้า 10 11
10 11 12 13 14
โอ้
พอแล้ว
เรามาลุ้นกันนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
โอ้โห
14 15 16
เอ๊
คราวนี้ไม่แข่งกันนะคะคราวนี้จะแบบทำแบบช้าๆ
เอาไม่แข่งนะคราวนี้นะ
1
กดพร้อมกันไหม
อ่ะ
ไป
หนึ่งสองสามว้าบ ว้าบ คราวนี้ไม่แข่งนะคะทำแบบช้าๆ
ส่วนตัวนี้กดเร็วตัวนี้มันจะแย่งไข่ อู้ดูได้พ่อ เอาเบาๆ
เบาๆ
กดกดกด
ปืด ปืด ปืด
แล้วเรามานับกันว่าใครได้เยอะ
ปืด
ใครได้เยอะกว่าคนนั้นชนะ
โอ้อย่างนี้ก็มีแบบนี้ด้วย
เฮ้ย กบหิวอะ กบกินเยอะอะ
เกิดกบอ้วนกบอ้วน
โอ้ เอาเออกบเหลืองนี่ฉลาดจังเลยอ่ะ อ่ะนับนับนับ
ของตะวันก่อน
อันนี้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 มี12 13 14
อยู่ไหมโอเคต่อไป้ตาพี่มิวเอามาค่ะ
โอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 9ต่อไปพี่มิว
แม่อย่าเพิ่งซ้ำ1 2 3 4 5
เอาของน้องได้เพิ่มอีกเม็ดนึงตอนนั้นน้องได้เท่าไหร่ 14
6 7 8 9
15ใช่ไหม
เมื่อกี้หนูแอบแกล้งไง
10 11
อ๋อ
12 13 14 15 16 17 18 19ผมจะมีอีกหรือเปล่านะ 19
โอ้ อ่ะของพ่อจ๋าหนึ่งสองสาม
3 4 5 6
พี่มิวชนะเอ
สำหรับคลิปนี้
เอาสำหรับคลิปนี้ก่อน
สำหรับคลิปนี้น้องต้นขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องก็เอาไปอย่างนี้บ๊ายบาย กด2อันเลยพี่มิวกด2อัน
โอ้ โห มีแบบนี้ชอบแบบเนี้ย เบื้องหลังการถ่ายทำ
ถั่วหาย เกมกบแย่งถั่วบีนเกม
โอ้
แบบนี้ไหม
อะไรมาแล้ว
คือ